กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแหลนสาระ Channel เบอร์ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมภูติจิ๋วกันครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงฮะในกลุ่มโกไทม์ของเราเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมบอกหมดครับเพื่อนฮะก็จะมีการแจ้งเกม3ค่ายเพื่อครับ PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมเนาะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้เพื่อครับหรือจะดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะในรอบนี้ผมมาตามคนนี้ฮะโอ้โหเขาไปแตก bet 3มาเพื่อครับเรียกว่าแตกกระจัดกระจายฮะโอ้โห bet 3แตกนอกมา 1,000 บาทถือว่าเยอะมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอไปลองตามดูนิดนึงครับเพื่อครับโอเคในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยเนาะใครได้เกมอะไรมันจะแคปมาบอกครับเกมไหนที่มันเกลือก็จะได้เลี่ยงเนาะเขาจะแคปมาบอกเหมือนกันครับครับสามารถตามได้หรือว่าเลี่ยงได้เนาะก็ในกลุ่มโกทางก็จะประมาณนี้ครับก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมเลยเนาะไปกันเลยฮะกับเกมภูติจิ๋วครับไปฮะ อ่ะโอเคครับในรอบนี้เรามีทุนไปที่326 บาทฮะเดี๋ยวผมขอมาเริ่มต้นที่ bet บาทก่อนเนาะมาลองดูหน้ารายเหมือนเดิมครับครับดูซิว่าพี่จิ๋วของเราในรอบนี้มันจะมาดีหรือเปล่าฮะก็ในรอบนี้ก็ไปตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วฮะสมาชิกในกลุ่มเขาไปแตกนอกมา 1,000 บาทโอ้โหแตกนอกมา bet 3ถือว่าเยอะมากนะเพื่อนนะโอ้โหสวยงามฮะพี่จิ๋วของเรา ต่อเนื่องไหมเพื่อน ขาดเจช่องหนึ่งครับเพื่อนครับ เกมพี่จิ๋วเนาะเวลาเข้าฟรีมาก่อนหน้านี้ฮะ bet 10เนาะถือว่าแบบแตกมันครับเพื่อนครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาลองดูไล่ดูเนาะมันจะมีโอกาสเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าเพื่อนครับมาสวยงามฮะ แม่เหล็กโอ้โหขาดแม่เหล็กช่องหนึ่งว่ะอ่ะยังไม่มี combo สวยๆเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเป็น bet 3แล้วกันเนาะ มาลองดูฮะ10หมุนกันไหมครับก็สมาชิกในกลุ่มใบแตกนี่แหละ bet 3แตกนอกมาโอ้โห 1,000 บาทถือว่าโคตรเยอะฮะ นะดูของเราฮะว่ามันจะแตกหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหอย่าเรียกว่าแตกเลยเพื่อนเรียกว่าคำนวณมาก่อนเถอะ <laughs> ไอชิบหายเอตอนนี้โอ้โหแม่งไม่มีคำนวณไม่มี combo เลยปะโถเอ้ยเจครับเพื่อนครับช่อง3 combo ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกันเนาะ มาฮะ เป็น bet 10เนาะ bet ที่เราต้องการให้มันเข้าฟรีครับเพื่อนครับมาขอ50หมุนเลยฮะจัดไปครับเพื่อนครับจริงๆยอดเงินเราไม่ถึงเนาะแต่ผมขอเล่นแบบ auto 50หมุนฮะเผื่อว่ามันมีโอกาสแตกนอกหรือว่าเข้าฟรีนะมาลองดูฮะ ว่ามันจะให้เราหรือเปล่าเพื่อนครับโอ้โห ไม่ใช่ว่าไม่เข้าฟรีไม่คำนวณนะครับเพื่อนครับ ต้องหยุดแล้วฮะมา ขอกดใหม่สักรอบครับเพื่อนครับ30หมุนฮะ เราเล่นแบบไอตอนที่เราไปแตกเกมอะไรนะเกมมาจองเว2เมื่อวานครับเพื่อนครับ ถ้ามันคำนวณไม่ดี combo ไม่ดีก็ต้องหยุดฮะแล้วก็กดใหม่เนาะลองดูฮะในรอบนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่าเพื่อนครับ มาเพื่อนสวยฮะเริ่มมีคำนวณฮะ เอ้ยแหม combo ยังไม่เข้าเลยเพื่อนครับ อ่ะ ต่อเนื่องมาหน่อยเพื่อนพี่จิ๋วโอ้โหทำไมของเราไม่แตกดีเหมือนชาวบ้านแล้วครับ ของเพื่อนสมาชิกเนาะแตกนอกมา 1,000 บาทใน bet 3ถือว่าโอ้โหสวยฮะ ต่อเนื่องมาเพื่อนขอต่อเนื่องหน่อย combo หน่อยเพื่อนสู้ๆเขาโอ้โห ขาดแก้วเบียร์ช่อง2ครับเพื่อนครับ พี่จิ๋วในรอบนี้หรือว่ามันเจ๋งครับเพื่อนครับใช้ได้ฮะมาเริ่ม combo มาแล้วฮะขอขนมปังเพื่อนโอ้โหเบาไปนิดนะฮะ ขนมปังช่องหนึ่งเพื่อน ขนมปังสวยงามตามสั่งครับเพื่อนครับ scatter มา3ตัวแล้วฮะ มาเพื่อนอีกหนึ่งตัวขอเถอะอีกหนึ่งตัวจะได้เข้าฟรีฮะ มาไหมเพื่อนมาไหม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 โอ้โหไม่มาแต่ก็ยังมีลุ้นครับเพื่อนครับ มีแตกนอกมาแล้วฮะโอ้โหแตกนอกมา253บาทแล้วเพื่อนครับขาดอีกหนึ่งตัวฮะดูซิว่ามันจะเข้าฟรีแล้วหรือเปล่าฮะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ยอมเข้าฟรีให้ครับเพื่อนครับ แต่ก็แตกนอกมา253บาทก็ใช้ได้ฮะแบบนี้ถ้ามีแตกนอกบ่อยๆถือว่าโอเคเลยฮะ มากำไรมาแล้วครับได้มา449แล้วเนาะลองดูกันยาวๆฮะว่ามันจะมาดีหรือเปล่าเนาะก็หลังๆเริ่มมี combo แล้วเนาะ ก็ค่อยๆแบบกดไปฮะเหมือนที่ผมบอกว่าถ้า auto ใน auto นี้มันไม่ดีเนาะเราก็กดหยุดแล้วก็เรากด auto ใหม่อีกรอบนึงครับครับสวยงามครับ เอ้ยวายเต็มแผงจัดไปฮะขนมปังช่อง3เพื่อนขนมปังบุ้ยได้วายก็โอเคครับสวยงามฮะ มาไหมเพื่อนต่อเนื่องมาโอ้โหแม่เหล็กของแม่เหล็กช่องหนึ่งเพื่อน ได้แม่เหล็กไหมโอ้โหได้เป็นแก้วเบียร์แทนครับขาดช่อง2อีกแล้วฮะแก้วเบียร์ เอ้ย เพื่อน หรือว่ามันจะไม่เข้าฟรีให้เราเพื่อนเอ๋ยในวันนี้ฮะถ้าไม่เข้าฟรีก็ขอแตกนอกแบบสมาชิกในกลุ่มก็ได้ฮะ โอ้โห bet 3อยากได้แบบนั้นบ้างเนาะแต่ของเราเมื่อกี้ก็มีเนาะ bet 10ฮะเข้าฟรีมาแตกนอกมาโอ้โหสวยงามฮะ200กว่าบาทนะ มาฮะ โอกาสแตกนอกมันมีสูงเหมือนกันนะเกมพี่จิ๋วเนาะเวลากินดีๆครับมาให้ลุ้นอีกแล้วครับมาให้ลุ้นอย่าว่าวอีกนะเพื่อนนะรอบนี้ขอเถอะได้โปรดได้โปรดโอ้โหจนได้ครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาแล้วฮะใน bet 10ครับเพื่อนครับนี่แน่ มาฮะ bet 10ในรอบนี้ครับเพื่อนครับ เข้าฟรีมาขอบึ้มบั้มแบบรอบที่แล้วฮะถ้าเข้าฟรีมาแบบแตกดีๆเนาะเดี๋ยวผมจะหยุดเลยฮะมาเพื่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งว่าวเพื่อนจริงๆพี่จิ๋วนะต้องเก็บตัวคูณไหมฮะโอ้โหไม่มีคำนวณเลยเพื่อนฮะยังไงซิเพื่อนโอ้โหชิบหายอย่าบอกนะอย่าบอกนะเพื่อนคำนวณมาหน่อยเพื่อนเวลาคำนวณไปเยอะๆฮะเก็บตัวคูณไปที่ตัวคูณสูงๆมันมีโอกาสแตกสูงฮะกับเกมพี่จิ๋วของเราเนาะ10ช่อง3เพื่อน ไม่สวยงามตามสั่งเลยว่ะอ่ะอยู่ที่คูณ3เพื่อนครับได้มาแค่114บาทฮะ9หมุนเพื่อน เฮ้ยว่าวซะยาวเลยเพื่อนไม่เอาดิไม่เอาดิเพื่อนบักจิ๋ว เอช่องหนึ่งเพื่อนเอ ได้คิวก็ได้อะเก็บคูณไหมเพื่อนครับขอ A ช่องหนึ่งเพื่อน combo ไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ครับเพื่อนครับโอ้โหอย่าบอกนะว่าได้ไม่เท่าไหร่นะเพื่อนนะเฮ้ยว้าวอีกแล้วเพื่อนครับ bet 10เนาะต้องไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทครับเพื่อนครับถ้าต่ำกว่า 1,000 บาทถือว่าไม่แตกเนาะ ดูดิมา ไม่มี combo เลยฮะ โอ้โหเสียดายชิบหายเลยอะ4หมุนครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะแตกไหมฮะโอ้โหสวยเพื่อน มาเพื่อนขอแม่เหล็กช่อง2เพื่อน10ช่อง1ได้อยู่10ช่อง1เพื่อนจะได้เปลี่ยนเป็น Y ฮะ10โอ้โหกูต้องการ10เพื่อนได้ไปกับได้คิวมาเพื่ออะไรวะเนี่ย3หมุนสุดท้ายเพื่อนครับ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่แตกเพื่อนอุตส่าห์อยู่ที่คูณ8แล้วเนี่ยโอ้โหว้าวยาวเพื่อนครับ โอ้โหจบไม่สวยอีกแล้วพี่จิ๋วฮะ227 บาทครับปกติ bet 10จริงๆมันได้แตกมาแบบเวลาผมแตกทีไรก็ได้เยอะตลอดเนาะแต่รอบนี้ถือว่าไม่ work ครับผมขอไม่หยุดก่อนแล้วกันนะมา ขอเพิ่ม bet เลยแล้วกันเนาะ bet 20ครับจัดไปฮะ30หมุนครับเรามาหวังที่รายแตกนอกก็ได้มาลองดูฮะขึ้นมา bet สูงมันจะมีโอกาสแตกนอกให้เราหรือเปล่าเพื่อนครับโอ้โหสวยงามฮะแก้วเบียร์เปลี่ยนเป็นไวน์เพื่อนได้กินอะไรไหมเนี่ยขนมปังครับเพื่อนครับนี่เปลี่ยนเป็นไวน์อีกฮะเพื่อนต่อเนื่องมาเพื่อนได้โปรดโอ้โหขาดแก้วเบียร์ช่องหนึ่งอีกแล้วเพื่อนครับโอ้โหต้องการเบียร์เย็นๆฮะ อากาศมันร้อนครับเพื่อนครับหรือว่าที่อื่นฝนตกก็ไม่รู้เนาะเห็นข่าวว่าที่อื่นฝนตกครับเพื่อนครับแต่บ้านผมโคตรร้อนฮะช่วงนี้ โอ้โห ยัง combo ไม่จัดจ้านครับเพื่อนครับนี่มาต่อเนื่องมาหน่อยเพื่อนโอ้โหเข้าฟรีมาก็ไม่แตก combo ก็เริ่มไม่จัดจ้านครับเพื่อนครับ อย่าบอกนะพอมากดอีกรอบนึงครับเพื่อนครับ เอ้ยกดผิดนะฮะมา30หมุนครับเพื่อนครับเหมือนที่ผมบอกแล้วถ้า combo ยังไม่ดีฮะผมจะกดหยุด auto แล้วก็ใส่ auto ใหม่เนาะ มาฮะรอบนี้ดูซิว่า auto มันจะมาดีหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ดีก็หยุดอีกครับเพื่อนครับ คิวช่องหนึ่งเพื่อนคิวช่องหนึ่ง สวยงามฮะมา ต่อเนื่องมาเพื่อนขนมปังหมับเข้าไปเพื่อนเป็นวายแบบนี้ได้กินแถวหน้าทั้งแถวเพื่อนครับตัวอะไรเด็ดๆหมับเข้าไปโอ้โหทั้งแผงครับเพื่อนครับ560 บาทแบบนี้สวยฮะมีลุ้น scatter ด้วยครับเพื่อนครับลุ้นเข้าฟรีฮะมามันต้องแตกนอกแบบนี้บ้างเนาะพี่จิ๋วเนาะยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนโอ้โหแม่งไม่เข้าอีกโอ้ยยังมีลุ้นครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะเข้าฟรีแล้วหรือเปล่าฮะ bet 20เพื่อนครับได้โปรดเข้าฟรีมาเถอะ แม่ง bet 10มึงเข้าฟรีมาก็ไม่โอ้โหแม่งจบครับเพื่อนครับ ปะโถนึกว่าจะเข้าฟรีให้อีกฮะเพื่อนฮะมายังมีแตกนอกมา500กว่าบาทก็ถือว่าใช้ได้ครับเพื่อนครับ มาลุ้นกันยาวๆโอ้ยสวย ถ้ามีแตกนอกมาบ้างแบบนี้ก็โอเคฮะ ไม่ใช่ว่าดูดยับๆเนาะกับเกมพี่จิ๋วนะ เล่นดีๆบางวันเนาะเหมือนถ้าเราไปตามดีๆครับโอเคแบบนี้แหละมันมีโอกาสแตกครับมีวายได้กินแถวหน้าแถวอีกหมับเข้าไปเพื่อนสวยฮะอีก194 บาทเพื่อนครับมาต่อเนื่องมาหน่อยเพื่อน combo ฮะ วายลึกไปหน่อยได้ถึงไหมเพื่อนไม่ถึงฮะขาด A ช่อง2ครับเพื่อนครับ มีแตกนอกมาบ้างฮะแบบนี้ถือว่าสวยเลยเนาะ scatter มาเอาเข้าฟรีครับเพื่อนครับโอ้โหเข้าฟรีรัวว่ะ bet 20เพื่อนครับเข้าฟรีมาแบบนี้ต้องจ่ายแล้วฮะมารอบเมื่อกี้เข้าฟรีมาใน bet 10ไม่จ่ายเพื่อนครับ bet 20มึงต้องไม่ต่ำกว่า 1,500 ฮะ หรือว่า <laughs> แม่งถ้าไม่แตกก็คือต้องหยุดแล้วครับเพื่อนครับกูว่านะ มาเพื่อนสวย combo มาหน่อยฮะเก็บคูณไปเพื่อน combo ไม่ดีอีกแล้วครับเพื่อนฮะ เอ้ยแม่งว่าวเพื่อนไม่เอาดิ เฮ้ยแม่ง24 บาทอยู่อีกเพื่อนเอ๋ย โอ้โหบักจิ๋วของเราครับเพื่อนครับ อย่าบอกนะว่าวันนี้ คงต้องลากันเท่านี้แหละเพื่อนเอ๋ยดูแล้วแม่งไม่คำนวณเลยฮะโอ้โหดูดิว่าวยาวๆเพื่อนครับไอชิบหายเข้าฟรีมาใน bet 20ยังไม่จ่ายนี่คือเกินเบอร์เพื่อนครับ ถ้ามันไม่จ่ายเราก็ต้องหยุดนะเหมือนที่ผมบอกฮะจริงๆเราได้กำไรแล้วเนาะดูดิ แม่งหยุดอีกฮะเพื่อนฮะ โอ้โหแม่งไม่มีโอ้โหไม่คำนวณสักบาทเลยครับเพื่อนครับ อ่ะ72 บาทแล้วเพื่อนครับโคตรเยอะฮะเอาไปทำอะไรวะเนี่ย72 บาทได้ข้าวมื้อหนึ่งฮะ ข้าวผัดกะเพราช่วงนี้ก็แพงเหลือเกินครับเพื่อนครับประมาณนี้แหละได้ข้าวไข่ดาวฮะ1 จานครับเพื่อนครับโอ้ยอย่าบอกนะได้แค่นี้จริงๆโอ้โหจบแหม กูละโคตรหัวจะปวดครับเพื่อนครับได้72 บาท โอ้โห พอดีกว่าเพื่อนครับอ่ะโอ้ย ทีพอกูจะหยุดแล้วมึงก็คำนวณมาฮะ หมับเข้าไปเพื่อนอ่ะ ลองดูเรารับไว้ที่ 2,000 ถ้วนแล้วเอ้ย 1,200 ถ้วนแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้มันจบ 1,200 ถ้วนผมจะหยุดแล้วนะ มาฮะ ถ้าไม่เข้าฟรีหรือไม่แตกนอกอีกผมก็พอแล้วเนาะ ไม่ทะลึ่งเหมือนเมื่อเช้าแล้วเพื่อนครับโอเคพอครับเพื่อนครับไม่เล่นต่อแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอปัดเศษนิดนึงฮะ เหมือนที่ผมบอกเสมอเนาะได้กำไรต้องเลิกครับเมื่อเช้าเราได้กำไรมาแล้วเราไม่เลิกเนาะเราก็ทะลึ่งต่อไปจนไปขึ้น bet 100ไปครับก็โอกาสเสี่ยงเยอะเนาะจริงๆมันก็ไม่แนะนำครับครับโอกาสได้โอกาสเสียมันมีนะแต่ถ้าแบบโอกาสเสียมันมากกว่าโอกาสได้ครับแล้วแบบนี้เนาะเหมือนที่เราดูหน้าไลฟ์ครับเข้าฟรีมาทั้ง bet 10ทั้ง bet 20ฮะแล้วมันไม่จ่ายนี่ก็คือแบบต้องพอแล้วฮะเราได้กำไรมันก็ 1,200 เนาะก็ประมาณนี้ก็พอแล้วครับโอเคในรอบนี้ก็มาทำตามสมาชิกในกลุ่มเนาะเขาไปแตกมาแต่ผมไม่แตกก็ถือว่าผมก็ยังได้กำไรนะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกทามเพื่อนครับไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้เนาะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้เลยเนาะและสำหรับ channel เพื่อนครับไปแล้วฮะบายฮะ